สวัสดีครับพี่น้อง ผมก็มาถ่ายรีวิวนะครับฝนตกนะครับตอนนี้นะครับนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ ท้องฟ้าครึ้มไปหมดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็ใส่ เอียงกล้องเอานะครับผมก็ผมนั่งอยู่ในบ้านนะครับ ดูภาพบรรยากาศกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมซูมให้ดูกันนะครับพี่น้อง โอ้ ท้องทุ่งนาครับ ฟังเสียงฝนไปก่อนนะครับพี่น้องถ้า พี่น้องภาคเหนือพี่น้องภาคกลางพี่น้องภาคอีสานพี่น้องภาคใต้นะครับหรือพี่น้องสปปลาวนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกครับ โอ้ ฟ้าแลบแป๊บเลยครับพี่น้องเขียวเลยครับ อ่า ไม่รู้ว่าลงตรงไหนบ้างครับ เมฆขลาลอยแก้วตอนนี้เราเรามาตูนเห็นแล้วก็เลยเปี้ยงขวานครับดังเปี้ยงเลยครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ฝนทำแล้วครับตอนนี้ทำครับ เบิ่งมะม่วงเด้อพี่น้องเห็นบ่
แข็งมีกินกันน้ำแบบ
ฝนตกแรงมากเลยครับ พี่น้อง
ฟ้าฝนแรง ฟ้าฝนมาเลย
ตกแรงมากเลยครับ เอาโรคโควิดมาด้วยหรือเปล่าเนาะฝน ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับพี่น้องฝนตกแรงมากเลยครับ ฟังเสียงฝนตกเลยครับพี่น้องดูเลย ฟังเสียงนะครับโอ้ฝนตกแรงมากเลย ฝนตกทั่วฟ้าเลยครับทั่วไปหมดครับ รอฝนสาดใหญ่เลยครับพี่น้อง